ครับผมเสียงจากเวทีทำการแสดง ของลูกหลานชาวคณะศิลปินหมอลำแสนแปดบันเทิงศิลป์ครับ ก่อนอื่นลูกหลานการแสดงทุกชีวิตวันนี้ต้องขอกราบนมัสการไปถึงพระเดชพระคุณท่านพระครูท่านเจ้าอาวาสและพระภิกษุผู้ทรงศีลทุกๆรูปด้วยครับผมสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอบพระคุณไปทางท่านคณะกรรมการผู้จัดงานทุกๆท่านที่กล่าวเปิดงานไปที่เรียบร้อยขอบคุณทีมคณะท่านผู้นำนะครับผมขอบพระคุณ ท่านคณะเจ้าภาพที่ให้การต้อนรับศิลปินแสนแปดบันเทิงศิลป์โดยการนำทีมงานการแสดงวันนี้ นางเอกบีประภาพรของเราครับผมนำทีมงานการแสดงมอบความสุขความสำราญใจให้กับพี่น้องชาวบ้านหนองบัวทองพี่น้องชาวตำบลผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิวันนี้ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลนะครับปฐมฤกษ์ของทีมงานการแสดงนะครับฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวอำเภอภูเขียวในเด้อครับพี่น้องซอยเชียร์ซอยไปแย่งลูกหลานศิลปินบ้านเฮานะครับแสนแปดบันเทิงศิลป์จากอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับผมสร้างสรรค์ผลงานการแสดงโดยศิลปินนางเอกสาวหุ่นเซ็กซี่น้องบีประภาพรวันนี้นำผลงานใหม่ๆมามอบนะครับตอนพี่ตอนน้องพี่น้องบ้านเฮานะครับสุดยอดลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นนะพี่น้อง ฟังจนสอดแจ้งจังปังแน่นอนครับผมก่อนอื่นก่อนไกลที่ลูกหลานจะเริ่มเปิดการแสดงในค่ำคืนมื้อนี้นะครับ ศิลปินแสนแปดบันเทิงศิลป์ทุกชีวิตวันนี้ต้องขอกราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีศาลปู่ตาศาลหลักบ้านศาลหลักเมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงจงช่วยมิตรดาดลบรรดาประทานพรเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้การแสดงของลูกหลานชาวคณะศิลปินแสนแปดบันเทิงศิลป์ทำการแสดงในค่ำคืนวันนี้จงเป็นที่ราบรื่นดีงามให้เป็นที่ประทับจิตประทับใจเป็นที่รักถูกอกถูกใจของพี่น้องแฟนๆและขอให้ทุกท่านมีความสุขมากมายสำหรับการรับชมคอนเสิร์ตหมอลำในค่ำคืนนี้ครับแฟนๆครับ
ถิ่นผู้กล้าพญาแหล่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เหล่าลูกศิษย์พ่อท่านช่วยรักษา วงหมอลำแสนแปดนี้สร้างมา ให้สมกับคำว่าหมอลำเด้อพ่อเด้อ Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to a world of fun and entertainment. Are you ready? หมอลำแสนแปดบันเทิงศิลป์ Three, two, one, let's go.
บาดนี้ สวัสดีน้อมจอมนาโค ตนประเสริฐพระบุญญาเลิศแล้ว คือแก้วหน่วยมณี เก้าพระองค์วานีบารมีสีสง่า สูงฤทธิแก่กา โย ยิ่งสิ่งบวร คุ้มค่ามาหุ้มทอนก่อนวันทาสักกากาวมโนไม่หมายมาดเข้า บูชาเจ้า องค์นาคา โอ้
นี่คือวงหมอลำน้องใหม่ที่ตนกล่าวขาน สร้างสรรค์ผลงานด้านหมอลำที่ทันสมัย วงแสนแปรบันเทิงศิลป์ดังก้องไก่ ควบคุมฟ้าแผ่นดินไทยในธรณี น้อมรับใช้แฟนหมอลำทุกๆท่าน พร้อมด้วยผลงานการแสดงที่เต็มที่ ด้วยความรักความเมตตาและปราณีกับสามปีที่แฟนๆนั้นเมตตา กับลูกหลานหมอลำแสนแปรบันเทิงศิลป์กับแฟนๆ เย้ นี่คือสุดยอดรูปแบบหมอลำมิติใหม่ครับกับพวกเราที่มันแสนแปดบันเทิงศิลป์ น้อมรับใช้แฟนเพลงชาวจังหวัดชัยภูมิพี่น้องชาวอำเภอภูเขียวทุกๆท่าน ลูกหลานเจ้าพ่อพระยาเลยครับหมอลำแสนแปดบันเทิงศิลป์ปีที่สามครับแฟนๆ เย้ ขอบคุณผู้ที่ร่วมเดินทางในฤดูกาลนี้ครับขอบคุณทีมงานแดนเซอร์ตำรวจสาวสวยครับจากทีมงาน จิรเดชแดนขอนแก่น พร้อมด้วยโครงสร้างเวทีสุดอลังการครับจากทีมงาน บี เอส Sound เพชรบูรณ์ พร้อมด้วยระบบแสงสีเสียง lighting จากทีมงานจิรพัฒน์ไลท์ซาวด์ชัยภูมิครับ เสียงปรบมือต้อนรับครับลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลครับกับวงหมอลำมิติใหม่หมอลำแสนแปดบันเทิงศิลป์ครับแฟนๆ ฝนทิ่มฟ้าเมื่อกลางพรรษาน้ำนาเนื้อหา ป่าคอนดินตายควายบักตูเขียวเฟืองเลืองแห่ง นกแจนแหวนห้องไว้หน้าการน้องส่งข้าวฝนแรง ตกไกลละน้องงานแต่งหน้ากะแรงเงินแห่งกระเป๋า มันอุกอังเอาเข้าอยู่เราเหลือหน่อยลอยลอ ทอก็สอเพิ่นมาย่อขอคืนเงินเก่า อยู่บ้านบ่ได้ ไปหาทำงานมาใส่นี่เขา ค่าดองคือต่อขายเขาคงบ่สมเบากับเจ้าจากหน่อย กระเป๋าเสื้อผ้าพาดขึ้นใส่บาอำลานารา รถลั่นกลางทางส่องนอกหน้าต่างนั่งเมื่อใจ ลอยบ่ฮู้เมื่อใดสิได้คืนหน้าหาคนที่คอย ชีวิตบ่มีสิทธิ์ถอยคือจอบแห่ลอยไปตามน้ำไหล ต่อจากนี้ไปความหวังตั้งไว้ฝากโชคชะตา ดิ้นรนค้นหา ทางข้างหน้าจะเป็นจังได้ แม่นได้คือว่า สิเฝ้าคืนหน้าตามสัญญาไว้ หากเทวดาเห็นใจก็คงสิได้ดีดังที่ฝัน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอภูเขียวพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิอันเป็นที่รักยิ่งของลูกหลานทีมงานแสนแปดบันเทิงศิลป์ครับไปพี่น้องครับชมการแสดงค่ำคืนนี้ของลูกหลานทีมงานแสนแปดบันเทิงศิลป์ครับ อย่างมีความสุขครับผม กระเป๋าเสื้อผ้าพาขึ้นใส่บาอำลานารัก รอบนั่นกลางทางส่องนอกหน้าต่างนางเมื่อใจ ลอย บ่ฮู้มือใดสิได้คืนหน้าหาคนที่คอยชีวิตบ่มีสิทธิ์ถอยคือจอบแห่ลอยไปตามน้ำไหล ต่อจากนี้ไปความหวังตั้งไว้ฝากโชคชะตา ดิ้นรนค้นหา ทางข้างหน้าชักเป็นจังได้ แม่นได้คือว่า สิฟ้าวคืนลาตามสัญญาไว้ หากเทวดาเห็นใจก็คงสิได้ดีดังที่ฝัน เสียงปรบมือแน่พี่น้องครับ กับวงหมอลำน้องไม้วงหมอลำแสนแปดบันเทิงศิลป์ครับมือนี้มารับใส่พี่รับใส่น้องพี่น้องเจ้า อำเภอภูเขียวพี่น้องเจ้าจังหวัดชัยภูมิทุกทุกชีวิตครับพี่น้องมือนี้ลูกหลานทีมงานแสนแปดครับนำเอาความมวลความเซินมาฝากพี่ฝากน้องครับฤดูกาลนี้ครับเดินทางเข้าสู่ฤดูกาลที่สามครับของการนำทีมของนางเอกสาวหุ่นเซ็กซี่กับหัวหน้าบีประภาพรครับพร้อมด้วยหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานครับอาจารย์จอมพลโปรโมชั่นเป็นยังไงเนาะพี่น้องฮ้อนบอฮ้อนบอ ฮ้อนเนี่ยอดเอาเด้อ ครับวันนี้ต้องขออภัยสูงๆครับสำหรับการล่าซ่าของการแสดงของเฮานะครับเนื่องจากเมื่อคืนนี้ทีมงานของเฮาครับไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัด อุดรธานีนะครับระยะทางก็ไกลแน่จักหน่อยครับฝนตกระหว่างทางมานี่อีกรถติดฉี่ตมอีกพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนหมอลำ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณเด้อ ครับก็ให้ไอ้ลำลำเรื่อยๆเด้อไอ้เด้อครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ผู้ใดบ่ให้ก็นั่งทุกข์นั่งยากอยู่นั่นล่ะ <laughs> เอาอ้วนหัวมันครับพี่น้องยังมีหลายรูปแบบหลายโชว์หลายสไตล์ครับกับลูกหลานทีมงานแสนแปดบันเทิงศิลป์ครับซึ่งฤดูกาลนี้ครับหมอลำแสนแปดบันเทิงศิลป์ครับร่วมเดินทางกับน้องนานแดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวยครับจากทีมงานจิรเดชแดนขอนแก่นเสียงปรบมือดังๆให้ทีมงานแดนเซอร์เขาแน่ครับพี่น้องพร้อมด้วยเวทีสุดอลังการครับจากทีมงาน บี เอส Sound เพชรบูรณ์ครับนำทีมโดย ป๋าสุนทรเพชรบูรณ์ครับพร้อมกับระบบแสงสีเสียงครับจากทีมงานจิรพัฒน์ไลท์ซาวชัยภูมิครับ ทำระบบโดยซาวป้ายเหลืองของเราวันนี้ขอบคุณทีมงานไลฟ์สดครับจากทีมงานอินดี้สมายนะครับไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมผลงานการแสดงแบบฟรีๆผ่านทางเฟซบุ๊กนะครับหมอลำแสนแปดบันเทิงศิลป์ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลูกหลานทีมงานแสนแปดบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับทีมงานแสนแปดบันเทิงศิลป์เป็นทีมงานน้องใหม่พี่น้องอย่าฟ้าเอาไปเทียบกับวงใหญ่ๆวงระดับอาจารย์เพื่อนเด้อพี่น้องคอยไต่คอยต้อยไปครับ หลายรูปแบบหลายสไตล์ครับกับลูกหลานทีมงานแสนแปดบันเทิงศิลป์ครับช่วงนี้ครับนำพาพี่น้องแฟนๆด้านหน้าเวทีครับเข้าสู่คอนเสิร์ตช่วงแรกส่งหน้าที่ไปที่พระเอกหนุ่มดาวร้ายจากเมืองศรีมุกดานครานี่คือน้องนัทสุรชาติครับแฟนๆ